สวัสดีครับผม วันนี้มาทำอะไรนะครับ วันนี้จะมา review ตัวล็อกมอเตอร์สำหรับไว้รันมอเตอร์นะฮะ อันนี้สั่งมาจากพี่ออฟนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ก็สามารถ กด ลิงก์ที่ใต้คลิปได้นะฮะ ผมจะแชร์เฟซพี่เขาไว้ให้นะครับ ไปติดต่อนะฮะ อันนี้เป็นงาน custom หมายความว่าสามารถสั่งทำได้นะครับ อันนี้ที่ผมใช้อยู่จะเป็นตัวเดียวนะฮะ แต่สามารถ มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นแบบว่าหัวหัวจับประมาณ สาม สี่ ห้า อันก็แล้วแต่นะครับ ถ้าจะใครจะเพิ่มหัวก็จะมีบวกราคาเพิ่มนะฮะ อันนี้ทำด้วยงานเป็นตัวแท่งจับอะคริลิกนะฮะ แล้วก็เสริมด้วยตัว ทองแดงสำหรับใส่มอเตอร์นะฮะ มีที่ล็อกอย่างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบนะฮะ ส่วนวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ใส่ฐานเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นตัวรันมอเตอร์ น่าจะคุ้นกันนะสำหรับใครที่ติดใครที่ติดตามคลิปผมมานะฮะ ส่วนตรงเนี้ยก็จะจับหัวท้ายนะฮะ ใครอยากสลับขั้วให้โมให้มอเตอร์หมุนอีกด้านก็แค่เอาสีแดงไปจับสีดำนะฮะ ประมาณนี้ <coughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นรถ Open Box ถ้าใครตามคลิปที่แล้วมา ก็จะเห็นว่าผมทำ Open Box ของตัว โครง FMA นะฮะ เป็นรัน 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 Open Box ของ FMA นะครับ แต่ถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะฮะ เอ๊ะ แปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะฮะ นี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็แค่ยัดมอเตอร์เข้าไปนะครับ ยัดมอเตอร์ไปนะฮะ ขั้วฐานของไฟมอเตอร์จะอยู่ที่ตัวทองแดงพอดีเลยนะครับ อันนี้นะฮะ ตรงนี้ทำอะไร ตรงนี้ไว้ล็อกนะฮะ ล็อก ล็อกกับมอเตอร์ไม่ให้ขยับเยอะนะฮะ ก็ ล็อกไว้ เรียบร้อย ทีนี้ทำยังไงต่อ ทีนี้ก็เอา ที่หนีบ หนีบ รันมอเตอร์สูตรผมคือไป ไปหมุนได้หมุนด้านห้านาที หมุนกลับห้านาทีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดทำงานเลยนะครับ ส่วนจะหมุนอีกด้านหนึ่งก็แค่สลับด้านนะ ประมาณนี้ มันก็จะหมุนอีกด้านนะฮะ ก็เปิด โอเคครับ review สั้นๆนะฮะ ตัวเครื่องจับมอเตอร์สำหรับรันมอเตอร์ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ สมมุติถ้าเกิดว่าเราต่อบล็อกสองบล็อกสามเนี่ย ก็ต่อได้นะฮะ ต่อเสร็จปุ๊บ เราก็ใช้วิธี เหมือนเดิมนะครับ ใช้แค่ตรงนี้มันจะเป็นตัวยึดแค่จุดเดียว แต่สามารถรันมอเตอร์พร้อมกันได้ สาม สี่ ห้า ลูกเลยนะฮะ แล้วแต่นะครับ ผมไม่ได้มีแบบที่ตัวบล็อกเสริมยาวๆ สี่ห้า แท่งที่จับนะฮะ แต่ถ้าใครอยากดูว่ามันเป็นยังไงสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้เพจที่ผมวางไว้ นะฮะ เป็นลิงก์เฟซพี่เขาเลย สามารถไปคุยได้โดยตรงนะครับผม ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะครับ จับต้องได้นะฮะ ส่วนเรื่องราคาก็ไปตกลงกันเองนะครับ ผมก็ เป็นคน review ให้เฉยๆ เพราะผมก็จะเอามาใช้งานด้วยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ไปรันมอเตอร์ของผมต่อนะฮะ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามได้นะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมในการดูโฆษณาหรือกดสมัครสมาชิกได้นะฮะ เพื่อผมจะได้มีเงินไปซื้ออะไรนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ